บุญบารมีหลวงทวดเกลงพ่อผู้กองนะครับ นั่นคือพี่น้องประชาชนของเราทุกคนมี
สุงวิสุงรักขณัตถายะติสรเนปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสร
สาธ
สีเลนะนิพพุติยันติ
ุ
ตัสสะ
เกียรติที่นั่งอยู่ได้ได้ร่วมพนมมือนะครับ ก็ขอบคุณนะครับท่าน ประธานในพิธีนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราช
ของพี่น้องชาวไทยที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนะครับ ในสมัยก่อนถือว่าได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชุมชนและสมาคมต่างๆได้จัดขบวนแห่ขึ้นนะครับ โดยเริ่มจากบริเวณลานคนเมืองไปตามถนนสายต่างๆและมาประดิษฐานณมณฑปพิธีแห่งนี้ ก็จะส่งผลดีต่อธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาสืบนะครับขอบคุณครับ
ครับในลำดับถัดไปนะครับจะได้เรียนเชิญนะครับสำหรับของที่สนับสนุนจัดงานกาชา
ตามความปรารถนามีอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขกายสบายใจตลอดปีใหม่
รับมอบนะครับของสนับสนุนรางวัลนาวากาชาดนะครับประจำปี
ครับได้ร่วมทำบุญตักบาตรเป็นประจำแบบนี้ทุกๆปีนะครับก็ในทุกๆเทศกาลนะครับทุกๆเทศกาลเทศบาลนครสงขลาเองก็จะได้ เห็นประชาชนพี่น้องนะครับที่ได้คลั่งไคล้หลั่งไหลกันมานะครับด้วยแรงศรัทธาในทุกๆเทศกาลนะครับในทุกๆประเพณีนะครับการทำบุญตักบาตรนะครับ ก็ต้องทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ทำจิตใจให้แขกผู้มีเกียรติท่านใดนะครับที่ทำบุญตักบาตรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การประจำวันนี้ก็เช่นกันนะครับท่านเองก็ให้ความเมตตาประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับให้กับท่านแขกผู้มีเกียรติได้ประถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านท่านสส นะครับทุกทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านสทนะครับที่ได้ ในเรื่องของการทำบุญตักบาตรวันนี้เราได้อิ่มบุญทั้งกายนะครับอิ่มทั้งใจแต่วันนี้มี
น้ำพระพุทธมนต์ซึ่งเรามีความเชื่อกันว่า น้ำพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมารับน้ำพระพุทธมนต์นะครับมารับน้ำพระพุทธมนต์นะครับตอนนี้ท่าน
คือเป็นหลักธรรมสองประการที่ก็ให้ชื่อว่าเป็นหลักธรรมคุ้มครองโลกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้รับโอวาทธรรมหลักธรรม